สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับรถกระบะมือสองนะคะ ท่านใดมองหาไปใช้กันอยู่นะคะ เข้ามาเลือกชมได้หน้าช่องของเราเลยค่ะ มีอัพคลิปใหม่กันในทุกวันค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะคะ รถกระบะคันนี้ค่ะ เป็นรถ Isuzu d-max ปี 04 ค่ะ ราคา 128,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี DI Turbo SLX นะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด รถมีเล่มพร้อมโอนได้เลยค่ะ รถสภาพแบบพร้อมใช้งานด้วยนะคะ สีสันยังดูดีแม้มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุค่ะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นั้น 2,500 ซีซีเทอร์โบ อัตราการเร่งดีประหยัด คันหน้าสวยด้วยค่ะ รถอยู่ในอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ สนใจโทรคุยได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป และที่สำคัญอยากให้นัดหมายล่วงหน้า เพื่อเดินทางไปชมตัวรถด้วยตนเองกันด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีค่ะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ